หมามันข้ามมาไม่ได้อะ
เอาไปเก็บเมื่อกี้เนี่ย
<laughs>
โอ้ยยังไม่นานเท่าไหร่นะนะ
เหรอ
อืม
เหมือนรุ่นเก่าเลยนะ
ยังไม่นานนี่ นี่นี่นี่รุ่นที่สองนะรุ่นแรกถังเล็ก
เหรอ
ก็เลย
ไม่นานเท่าไหร่นี่กี่ปี
ห้าปีได้ไหม
เหรอ
น่าจะประมาณสี่ปี สามเดือนได้มั้ง
อืม นี่นะ เหมือนหนูจะกัดสายนะเนี่ยแบบนี้
ไม่รู้
เงียบไปเลยใช่ไหม
เงียบเลยอ่ะ พานาโซนิกด้วยนะ
ใช่มันของ
เนี่ย เนี่ยมันก็ได้อยู่แค่เนี้ย
อืม
หนามันมันเงียบ
เวลามันตั้งอยู่แต่มันไม่
อืมไม่เวลาตั้ง
เวลามันทำงานนะ
มันก็ทำอยู่นะเห็นไหมมันติ๊ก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 อยู่ แต่มันไม่หมุนแค่นั้น
แต่ไม่หมุนโอเค ลองดูดู สวัสดีครับเพื่อนๆทางด้าน YouTube Facebook นั้นไลน์เพื่อนๆทางด้านเราซ่อมได้ด้วยครับช่างผมปานเพื่อนมาซ่อม เจ้าเครื่องซักผ้านะครับ Panasonic นะครับคือถังปั่นไม่ปั่นนะครับ อาการก็คือเข็มนาฬิกาเดินนะครับเสียงดังแต๊กแต๊กแต๊กแต่ว่า ถังปั่นไม่ยอมปั่นนะครับทีนี้ ป้าเขาบอกว่า มอเตอร์น่าจะเสียนะครับผมก็เลย ลองมา test กับผม ตอนนี้มอเตอร์เสียนะครับวิธีการเปลี่ยนมอเตอร์ เครื่องซักผ้านะครับเราก็ถอดออกมานะครับแล้วก็เอาตัวเดิมไปซื้อ ตัวนี้เป็นของใหม่ที่ผมซื้อมาจากร้านอมรนะครับตัวนี้เป็นสาขาบางแคนะครับโลตัสนะครับ มันก็จะมีสามเส้นนะครับในเมมเบสมันก็จะบอกนะครับเส้นสายไฟแล้วก็เส้น สายเข้าแคปสองเส้นนะครับก็จะบอกไว้ชัดเจนนะครับใน ข้างๆนะครับมันจะมีเขียนไว้บอก ผมก็ทำการเปลี่ยนนะครับโดยการใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ วิธีการก็ไม่ยากครับมันก็จะมีสามขานะครับอยู่ข้างล่างแล้วก็นี่ครับดึงเจ้าสามขานี้ออกมานะครับแล้วก็ เวลาใส่แล้วก็สวมใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับสายไฟแล้วก็ พันไปที่ สายแคปนะครับแล้วก็สายไฟเส้นหนึ่งสายแคปสองเส้นนะครับก็จะเป็นสามเส้นเนาะ
เพื่อนครับก็เดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนงงนะครับนี่คือมอเตอร์เครื่องซักผ้าครับเราได้มาสามเส้นนี้นะครับ มีสีแดงสีเหลืองแล้วก็สีเขียวกับสีขาวแบบนี้นะครับ สายไฟมันจะเป็น สีเขียวนะครับนี่ครับสายไฟสีเขียวอันนี้ผมเอาปลั๊กไฟบ้านมาทำให้เพื่อนเห็นกันนะครับก็คือปลั๊กไฟแบบนี้เนาะสมมุติว่าสายไฟบ้านเข้ามานะครับมันจะอยู่ในเครื่องซักผ้านะครับ สายไฟบ้านก็คือนี่หนึ่งเส้นนะครับมาเข้าสีเขียวเลยนะครับแบบนี้ ครับ อันนี้คือสายไฟบ้านนะครับเข้าสีเขียว มันก็เหลือสายไฟบ้านอีกหนึ่งเส้นกับเส้นคาปา กับสายไฟมอเตอร์อีกสองเส้นนะครับเราจะต่อกันยังไง อันนี้สมมุติว่าเราได้คาปามานะครับ คาปามีสองเส้นนะครับ เอ่อ เราจะเอา สายคาปาหนึ่งเส้นนะครับไปต่อใส่กับสีแดงอย่างนี้นะครับ คราวนี้เข้าโดยตรงนะครับ สีแดงของมอเตอร์นะครับมอเตอร์กับคาปาหนึ่งเส้น มันจะเหลืออีกสายไฟหนึ่งเส้นแล้วก็สายสีเหลืองของมอเตอร์แล้วก็คาปาหนึ่งเส้น สามเส้นนี้เราจับมารวมกันเลยครับแบบนี้นะครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับสามเส้นนี้จับมารวมกันเลย มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ครับลักษณะนี้ คือสายไฟบ้านเข้ามอเตอร์หนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็มอเตอร์ก็เข้า cab หนึ่งเส้น แล้วสาย cab ก็จะเข้าสีเหลืองแล้วเข้าสายไฟบ้านอีกหนึ่งเส้นนะครับแบบนี้ นะครับจริงๆเวลาเราตัดตัดออกจากเครื่องซักผ้าครับมันก็จะมีสีบอกชัดเจนนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะลองเสียบให้เพื่อนได้ดูครับมันก็จะหมุนปกติของมันนะครับ ครับ มันก็เสียบดูเลย เอา ลืมไปครับ เครื่องนี้มันเสียนะครับ <laughs> เครื่องนี้มันเสีย โอเคนะครับก็สรุปก็คือต่อประมาณนี้นะครับ ครับผม น็อตสองตัวนะครับเราก็ขันให้แน่นนะครับสองตัวเลยนะครับเพราะว่าข้างล่างเป็นตัวล็อก อ่า เป็นตัวล็อกถังนะครับเป็นตัวล็อกถังให้แน่นแล้วก็ล็อกเบรกนะครับสองตัว เราก็ใช้ตัวทีนะครับขันเข้าไป สายก็ต่อเมื่ออ่าต่อสายเข้าคาปาก็ประมาณที่ผมบอกนะครับประมาณนั้นเลยนะครับ ครับก็เก็บสายเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเทส กันดูนะครับว่า เครื่องซักผ้าจะปกติหรือเปล่านะครับหรือ จะมีอะไรเพิ่มเติมมานะครับ ครับผมเพื่อนๆก็เสียบปลั๊กนะครับแล้วก็ลองหมุนนาฬิกาดูครับนาฬิกาวิ่งปกติแล้วก็มีเสียง มอเตอร์ดังข้างในปกตินะครับคือการนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ใช้ได้นะครับเป็นปกติ ครับเราก็จะ เรียบเรียงให้ดีนะครับแล้วก็ส่งลูกค้านะครับตัวนี้เป็นข้างล่างถังนะครับซึ่ง
อ่าก็จะมีน็อตสองตัวนะครับที่เราขันให้แน่นนะครับตัว ที แบบนี้นะครับ เราต้อง test นะครับขันให้แน่นเสร็จนะครับเราก็ ตึงมือนะครับมันจะมีร่องบากของมันอยู่นะครับเวลาเราขันไปนะครับตอนถอดก็ถอดตรงนี้แหละครับเป็นน็อตสองตัวนะครับถอดออกแล้วก็มอเตอร์ไปเปลี่ยนนะครับ แล้วก็เวลาใส่แล้วก็มันจะมีขาสามขานะครับอยู่ด้านล่างนะครับมีคล้ายๆกับตัวล็อกอยู่นะครับเราดึงออกมานะครับก็ใช้ได้ปกตินะครับสำหรับการเปลี่ยนมอเตอร์เครื่องซักผ้านะครับ Panasonic นะครับ เพื่อนๆครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนมอเตอร์นะครับง่ายๆเครื่องซักผ้า Panasonic นะครับซึ่งเป็น สองถังนะครับเป็น เครื่องใหญ่นะครับเราไม่สามารถที่ยกกลับบ้านได้เราก็มาซ่อมที่ ที่บ้านลูกค้าเลยนะครับ เล็กจะน้อยนำฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับวิธีการซ่อมเครื่องซักผ้านะครับง่ายๆสไตล์ช่างตัดผมนะครับเดี๋ยวมีคลิปหน้าคลิปอะไรดีๆจะนำมาฝากเพื่อนๆอีกคลิปนี้ลาไปแล้วครับจุงกะสวัสดีครับ